ไม่ ลืม ไม่ลืมไม่ลืมเหมือนเดือนคู่ฟ้า ไม่ลืมรสรักที่เคยฝากฝังไม่ลืมความหลังเมื่อครั้งก่อนมาตราบจนชีวาสิ้น ก็ไม่ลืม ว่าไม่ลืม ไม่ลืมไม่ลืมชั่วเดือนและปี ไม่ลืมรักเราที่เคยฝากฝัง ไม่ลืมความหลังเมื่อครั้งก่อนมีกี่เดือนกี่ปีพี่ก็ไม่ลืม ขอเพียงแต่เธออย่าเพลอลืมก่อน ส่วนฉันแน่นอนไม่เคยจะลืม ยังจำรสหวานอันซึ้งซ่อนใจไม่เคยแหนงนายเปลี่ยนใจหลงลืมดูดื่มเพียงนี้หรือพี่ จะลืม ว่าไม่ ลืม ไม่ลืมสัญญาที่เคยผูกพัน ว่าเราสองคนจะครองมันมากอดคอกันตายไม่คลายจากกันตราบจนชีวันสิ้นก็ไม่ลืม ว่าเราสองคนจะครองมันหมายกอดคอกันตายไม่คลายจากกันตราบจนชีวันสิ้นก็ไม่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  ลืม
ทีวี01นะครับคุณโอมจากทีมของโค้ชสแตมครับ เป็นไงครับ โค้ชเจนนิเฟอร์คิมลืมลงไหมครับอย่างนี้
จะไม่ลืมตอนที่มันตะโกนใส่หน้าดิฉันตะกี้ล่ะค่ะ คือเท่มาก ด้วยเสียงพอเขาร้องคำแรกนะคะรู้สึกได้เลยว่ามันคือความอมตะเขามีเสียงเหมือนคนสมัยก่อน ในเนื้อเสียงบางส่วนของเขานะคะ เสียงใหญ่แล้วก็หนักๆแบบนี้เหมือนคนสมัยก่อนในขณะที่วิธีการร้องเขาเป็นอินดี้เหมือนอมตะมาเจอกับอินดี้ มันสุดยอดมากแต่ สงสัยอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องร้องไม่สงสัยว่าเขาร้องได้ เท่มากเป็นเขามาก แล้วคิดว่าคนไทยจะไม่ มีทางลืมไอ้เวอร์ชันเนี้ยที่เขาร้องได้แน่ๆแต่สงสัยอยู่อย่างเดียวว่า มันใช้ไมค์ถึง4ตัวเชียวเหรอ เป็นนักร้องที่ใช้ไมค์เปลืองที่สุดในโลก
ขอบคุณครับโค้ชคิมครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ เชิญโค้ชก้องค่ะ
ก็ เดี๋ยวชื่นชมไปที่โค้ชก่อนนะครับ ที่เอาเพลงลูกกรุงมาทำเป็นบลูส์เป็นร็อกได้สะใจมากชอบนะครับ ชอบ แล้วก็ โอมเป็นคนที่เอาเพลง ลูกกรุง ซึ่งไม่คิดว่าน่าจะเอามาร้องเป็นบลูส์เป็นร็อกได้แบบนี้ คุณเอามันออกมา คุณถ่ายทอดมันออกมาในสไตล์เป็นบลูส์เป็นร็อกได้น่าสนใจมากได้เท่มากครับ
ขอบคุณครับโค้ชก้องครับ
ขอบคุณค่ะ เชิญโค้ชโจอี้ค่ะ
ผมก็ติดตามความเคลื่อนไหวเข้ามาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ <laughs> มาตั้งแต่รอบไลน์ คือถ้าสังเกตดีๆเขาจะเท่ขึ้นเรื่อยๆ จะ cool ขึ้นเรื่อยๆ จะแบบว่า <laughs> จะเริ่มแบบเหมือนกับเปิดรับแล้วก็เอาฝีมือ skill ตัวเองออกมาโชว์เรื่อยๆนะ คือเท่ครับวันนี้เท่มากๆเลย
ครับขอบคุณครับโค้ชบอยครับโค้ชแซมแล้วครับ
ครับ
คือความสนุกที่ได้ทำงานกับโอมคือผมรู้สึกว่าโอมเป็นนักร้องที่เจ้าอารมณ์มาก หมายถึงว่าทุกครั้งที่เราซ้อม ทุกครั้งที่เราให้เพลงใหม่กันเนี่ย โอมก็จะร้องไม่เหมือนเดิมเลย แม้กระทั่งเมื่อกี้ก็ยังไม่เคยเกิดขึ้นในการซ้อมของเราก็คือทุกครั้งมันเกิดขึ้นนะ บนเวทีณชั่วขณะนั้นจริงๆ ซึ่งมันเพลิดเพลินมากในการที่ได้เจอศิลปินแบบนี้ครับดีใจได้เจอกันครับโอม
ค่ะ ขอบคุณโค้ชแตมค่ะ
ครับ
และถ้าคุณผู้ชมนะคะ ลืมไม่ลงกับเสียงร้องของคุณโอมนะคะ พิมพ์ TV01 ค่ะ แล้วส่ง SMS มาที่ 4838466 ได้จนถึงท้ายรายการค่ะ
เอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณโอมอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ